สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทั้งบ้าน เรามาพบกับช่องช่างนิ
คุณมาใครมา
ชาแนลนะคะ ตอนนี้น้องไอเดียก็มากินข้าว น้องก้อยเนาะเนี่ย แต่งตัวไปโรงเรียน มากินข้าวบ้านของพ่อน้องก้อยเนาะวันนี้ นี่เมนูของเราได้ แกงกระปาดนะคะ เอฟ ซี ทอดเนื้อ เด็กๆกินแต่แกงกระปาดนะคะ เอฟ ซี อร่อยไหมน้องไอเดียอืมอร่อย มาเด้อแม่มาต้อยกินแกงกระปาด กระปาดไม่ไข่เด้อนี่
มันไม่
พ่อน้องก้อยไปไต่เมื่อคืนเนาะ เอฟ ซี ได้มาเยอะ ประมาณสิบกว่าตัวเนาะ เข็นไม่ลง น้องก้อยก็กินอย่างอร่อยอร่อย น้องไอเดีย ค่ะ เอฟ ซี มาทานข้าวด้วยกันเนาะ อร่อยมากแกงกระปาด ไม่ได้บอกกินไข่
กินเกิน
กินไม่เป็น ไอเดไม่กินไข่กระปาดนะคะ เอฟ ซี กินแต่ตัวและขาของมัน ไข่ของมันให้ลุงนี่กินหมดเลย
ของแซ่บให้ลุงนี่สิ
บอกมันแชทให้ลุงนี่เลย แน่
ทีนี้ก็น้องไอเดีย ก็ทานข้าวเสร็จก็กลับไปแต่งตัวเนาะนี่นะครับ น้องก้อยก็แต่งตัวเสร็จ รอแต่ให้แม่น้องก้อยไปส่งไปโรงเรียนนะครับ เอฟ ซี น้องไอเดียกับน้องก้อย ก็มา <coughs> นะครับก็มาส่วนน้องไอเดียแต่งตัวอยู่นะครับ เอฟ ซี ผมก็นั่งรอคนภูทรเนาะไปหาผักหวานด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ขึ้นเขาขึ้นเขาหาผักหวานเนาะก็คนภูทรก็มาถึงแล้วนะครับ เอฟ ซี ทานข้าวอยู่กินข้าวอยู่นะครับ ก็มาผมก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว นั่งรอคนภูทรนะครับนี่ มาครับ มา นี่ครับน้องก้อยก็ใส่รองเท้าอยู่นะครับพี่ซี ทานข้าวเสร็จแล้ว ส่วนแม่น้องก้อยไม่รู้ไปอะไรครับเมื่อกี้ตึกงุ่มๆไปขับมอเตอร์ไซค์ไปเนาะ ก็มา ลุ้นกัน ว่าจะขึ้นเขาลูกไหนนะครับวันนี้ขึ้นไปหาผักหวานเนาะ ก็ เอฟ ซี ก็ โอ้ เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาถามว่าช่างพงกับแม่มาต่อยไปไหน ช่างพงกับแม่มาต่อยไป ถ่ายคลิปอยู่โคราชเนาะกับเกี่ยวกับคนหลงป่านะครับ เอฟ ซี คนหลงป่าถ่าย ไปถ่ายคลิปอยู่ที่โคราชเนาะ ก็ มีเห็น เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามานะครับว่า แม่มาต่อยช่างพงไปไหน บอกว่า เอฟ ซี ก็คงได้ยินอยู่ในคลิปนี้เนาะ ว่า ช่างพง แม่มาต่อย ไปทำคลิป ถ่ายคลิปอยู่ที่โคราชนะครับ เอฟ ซี ไปตั้งได้ เป็นอาทิตย์กว่าแล้วมั้งครับ เอฟ ซี หรือว่าอาทิตย์นี่แหละ ในหนึ่งอาทิตย์แล้วมั้ง ก็มา ให้กำลังใจ ช่างพงกับแม่มาต่อยนะครับ เอฟ ซี ก็ ผมก็ตอนนี้ก็ ทานข้าวเสร็จแล้วก็นั่งรอคนภูธรเนาะ ส่วนน้องก้อย กับ น้องไอเดียน้องไอเดียก็โน่นนะครับ เอฟ ซี กำลังจะหาอาบน้ำเนาะ หาอาบน้ำแต่งตัว ไปโรงเรียน เมื่อวานนี้ก็ฝนก็ตกนะครับ เอฟ ซี ไม่แรง ขึ้นไปหาเห็ดเพาะ หาผักหวานก็ไม่ได้นะครับเมื่อวานนี้ผมขึ้น พอกลับลงมา ก็ยังไม่ค่ำมืดนะครับ เอฟ ซี พระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน นะครับอ้าว ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ